สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสไลม์
ทำสลามนะคะสอนทำสลามนะคะ
ทำสไลม์ค่ะ
ก็
มีอุปกรณ์ดังนี้นะคะ
มีหนึ่ง
หนึ่งกาวค่ะ
กาวค่ะ
เฮสโก้ด้วยนะคะ
สอง
บอกีสลิมบอแหลกค่ะ
กลีเซอรีนบอแรกซ์ค่ะแต่ใส่ในถ้วยนี่แล้วเนาะหนึ่งฝา สอง
น้ำเปล่าค่ะ
น้ำเปล่าและถ้วย แล้วก็ไม้คน
สามไม้โคนค่ะ
ก็ใส่น้ำเปล่าไปเลย
ใส่น้ำเปล่าไปหนึ่ง
หมดเลย
คนให้ทั่วกัน
สังเกตนะคะมันจะมีเหมือนกาวติดอยู่เนาะ ใสๆอ่ะ วันนี้เราจะทำสีใสนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่กาว
เอส โอค่ะ
กาวเทสโก้ กาวตาอะไรก็ได้ อ่ะวันนี้เราจะมาทำสลามสีใส ใสปิ๊ง ใสปิ๊ง ใสกุ้งกิ้ง <laughs> กาว บอแรกหนึ่งเราจะไม่ใส่น้ำเปล่าเนาะเพราะบอแรกนี่ก็เป็นน้ำแล้วนะ กลีเซอรีนบอแรกก็เป็นน้ำแล้วผสมน้ำแล้ว ใส่ไปหลายหลายหยดเลยนะ ก็คนนะคะ คนให้เข้ากัน โอ้เหนียวเลยนะคะ เท เททีละนิดนะคะ ไม่เทเยอะเกินไปนะคะ แล้วสำหรับใครที่ติด ติดตามนะคะก็ขอขอบคุณด้วยนะคะ
ต่อไปนะคะ มันก็จะเป็นน้ำ
ใส่อีกเลย มือเป็นไรอ่ะ เจ้า
อืม เริ่มเหนียวแล้วนะคะ นี่ค่ะ
ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนนะคะก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่า เราเล่นกันหลังบ้านนะคะ เป็นหวัดเนาะ ใส่เยอะๆสิ
มันก็จะเป็นทีละนิดนะคะ
เออประมาณนั้นแหละ
มันก็จะเริ่มเหนียวนะคะ นี่ ใส่ปี๊บ แต่ถ้าเกิดใครมีสไลม์สีมุกอะไรแบบนี้ก็ทำได้นะคะ
คนๆไปเลยนะคะ ก็ใส่อีกนะ นี่เริ่มเหนียวแล้วนะคะ เหนียวของแท้ มันก็จะได้เป็นใสปิ๊งแบบนี้เนาะ ใส่อีก เยอะๆเลย คือภาพ ใส่เยอะแหละดีละใช่ไหม
อือฮึ
มันไม่แข็งนะ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ข้างล่างด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ